Let's go เอ้ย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 ไอโย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า The Maze ถ้าใครตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วอะ ทุกคนจะรู้ แล้วผมก็เล่นมาสักพักแล้ว มันก็เลยจะเกิดว่า ตายนี่เอง เพราะไอปีศาจ เจอตลอด โอ้โห เราต้องไปหา ที่จริงอะ ผมแค่ไม่อยากพูดภาษาไทย ผมไม่อยากมีภาษาไทย ผมกลัวว่า คนมันจะรู้ แต่ที่รู้ผมอยู่ประเทศไทย แต่ในวันนี้ผมต้องหาของให้เจอ วันนี้ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ไอ้ผีเวรมันฆ่าเราไปแล้วรอบนึง มันต้องการอะไร มันต้องการอะไรอีก ผีนี่ไม่กลัวหรอก เห็นไหมมันไม่กล้าโผล่มาโอ้โห กากจังว่าผีตัวนี้นี่ แบตเตอรี่กันก็ได้ ผีไม่เห็นอยู่เลยว่าโอ้ การเดินแบบ ยิ่งกว่าอะไรตอนนี้เดินหา เอ๊ะเตะแบตเตอรี่เอามา เยี่ยมบอยโอ้โอเห็นไหมพี่มันไม่เห็นนะกูเลย ขอโทษที่หัวเราะแบบนั้นหน่อย ผมไม่อยากไปท้ามันเลย นี่แหละในวันเนี้ยผมคอ เดียเนี่ยเพิ่งมาคิดตอนหลังถ้าคิดตอนแรก ตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนี่ก็ คอแตกพอดี Let's go เลยไปรันกันเลย วันนี้ผมเอาคลิปสั้นๆวันนี้ไม่เกิน5ไม่เกิน3นาที เพราะว่าวันนี้ผมก็จะ ตัดพออีกตานึงเพราะว่าผมมันคิดว่ามันง่ายเกิน ไม่น่าไปท้ามันอีกแล้วไอ้ผีเวน ทำไม จงบอกทีเถอะ ไอ้ผีหน้าตาเฉย เดี๋ยวเราจะ เดินมั่วซั่วดูซิจะได้เจอมันอีกไหม จำได้ว่ามันอยู่แถวไหนไม่รู้ แต่แถวบริเวณนี้แหละ ถ้าคิดจากตามผิดไม่ผิดอ่ะ เจอหินสองก้อน ในวันนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดหรอกแต่คลิปนี้ก่อนที่จะจบก็คือ ถ้าทุกคนเล่นเกมนี้แล้ว แล้วคุณเป็นโรคหัวใจแล้วก็ ขึ้นแน่นอน ขึ้นที่อื่น แฮ่ขึ้นสวรรค์ดิ หัวใจวายพอดีก่อนมั้ง เฮ้ยเสียงอะไรวะน่ะ บอกทันที เอ้ามองไม่เห็นจบ ไปได้ละ <laughs>